สวัสดีครับผมเอ็ดกฤษดาชัยวดีทิพย์ครับกับรายการขี่เสือเที่ยว
ย่านเสาชิงช้าเป็นย่านที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน เพราะมีสถาปัตยกรรมสำคัญที่ใช้ในราชพิธี นั่นก็คือ เสาชิงช้า ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของกรุงเทพมหานคร โดยเมื่อปีพุทธศักราช 2492 กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเสาชิงช้าเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติ ย่านเสาชิงช้าเป็นพื้นที่บรรจบกันของสองแยก ได้แก่ ทางแยกทิศตะวันตก เป็นจุดบรรจบของถนนบำรุงเมือง ถนนตีทอง และถนนดินสอ ทางด้านทิศตะวันออกเป็นจุดบรรจบระหว่างถนนบำรุงเมือง ถนนอุณากรรณ และถนนศิริพงษ์ โดยมีเสาชิงช้าทำหน้าที่คล้ายวงเวียนอยู่ตรงกลาง
และข้างหลังผมนี้นะครับก็คือเป็นป้ายทางจักรยานครับขนาดเสาชิงช้านะฮะก็ยังมีทางจักรยานเพื่อให้สิ่งนักปั่นนั้น ได้ปั่นเล่นกันรอบเสาชิงช้าด้วย ยังไงก็ลองมาปั่นเป็นกลุ่มเป็นแก๊งกันได้ ถ้าสมมุติว่าวันไหนว่างๆนะฮะ และด้านหลังของผมนะครับนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ไว้สำหรับเช่าจักรยานครับจะอยู่ตรงศาลาว่าการกรุงเทพมหานครครับแล้วก็จะอยู่ลงหลังป้ายรถเมล์ตรงหน้าศาลาว่าการพอดีเลยยังไงถ้าสมมุติว่าอยากจะปั่นจักรยานเล่นแล้วก็มาเช่าที่นี่ได้เหมือนกันฮะและโครงการนี้นะครับมีชื่อว่า Bangkok Smile Bike ซึ่งโครงการนี้จะสามารถคืนรถที่ไหนก็ได้ที่มีสถานีนี้อยู่ฮะคือไม่ว่าคุณจะปั่นไปที่ไหนจะปั่นไป ย่านสีลมสาทรหรือว่าจะปั่นไปในย่านที่เป็นคนกลุ่มคนเมืองก็ได้หมดถ้าสมมุติว่ามีสถานีนี้อยู่แล้วก็คุณสามารถคืนรถจักรยานได้ทุกที่เลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าร้านโกปีฮะผมก็ขับผ่านมาแถวนี้ก็เห็นว่าร้านมันดูเก๋ดีดูโบราณนิดนึง ก็เลยอยากจะลอง มานั่งทานเล่นดูเห็นเขาบอกว่ามีกาแฟด้วยยังไงเดี๋ยวลองเข้าไปนั่งทานกันดูครับ ร้านโกปีเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารที่มีพวกกาแฟอาหารว่างแล้วก็อาหารหลักด้วยส่วนที่ตั้งของร้านโกปีฮะก็คือจะอยู่หน้าปากซอยสำราญราษฎร์อยู่ตรงศาลาว่าการ เวลาเปิดร้านโกปีก็คือตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม ยังไงก็ถ้าสมมติเหนื่อยๆหรือว่าอยากจะมาลองอาหารที่เป็นอาหารโบราณก็มาลองที่ร้านนี้ได้โกปีครับหน้าซอยสำราญราษฎร์ก็วันนี้นะฮะที่ผมจะ มาสั่งกันก็จะมีกาแฟสูตรดั้งเดิมที่จะมีรสชาติขมไหมอยากลองมากเลยว่ารสชาติเป็นไงมีแต่คนบอกว่าสูตรนี้เด็ดสุด แล้วก็มีอีกอันหนึ่งฮะที่ผมจะสั่งคือไข่กระทะไข่กระทะนี่จะเป็นอาหาร special menu ของร้านนี้เลยยังไงเดี๋ยวเราจะมาลองทานกันว่า อาหาร2อย่างนี้ที่ผมสั่งมาเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะผมไปสั่งก่อน รสชาติเข้มข้นมากเลยครับ กาแฟนี่แบบกาแฟเลยอ่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะลองกันแล้วนะฮะเราจะมาเริ่มกับจานนี้กันก่อนเลยฮะเป็นจานหลัก ไข่กระทะ อันนี้ผมได้เพิ่มชีส กับเบคอนลงไปด้วย เดี๋ยวเราจะลองกินกันเลยพร้อมๆกันไปทีเดียวว่าอร่อยขนาดไหน เหมือนจะไข่ธรรมดานะ แต่มันมีรสชาติหวานอะ หวานอร่อยอร่อยอะแล้วก็แบบ รวมกับหมูเบคอนที่มันเค็มๆกับชีสอะมันเข้ากันมากเลย นี่ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วก็กินได้เลยนะเนี่ย อันนี้ฮะเป็นจานที่มาพร้อมกับไข่กระทะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่มันจะมีเป็นขนมปังมาคู่กับ เขาเรียกว่าอะไรนะกุนเชียงแล้วก็หมูยอ ยังไงเดี๋ยวเราลองกันเลยว่ามันคืออะไรผมขอใช้มือนะฮะ ขออนุญาตเลยจริงๆเพราะว่ามันเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลย กัดแล้วนะฮะ มันเหมือนฮอทดอกครับ แต่เป็นฮอทดอกที่มีกุนเชียงกับหมูยอเข้าไปแทนที่จะเป็นไส้กรอก อร่อยดีครับแปลกๆใช้ได้ร้านนี้ต้องมาลองฮะต้องมาลองจริงๆ
อาหารคือสิ่งสำคัญของนักปั่น เนื่องจากการปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายที่ต้องใช้พลังงานมหาศาล สารอาหารที่ได้จึงควรเหมาะสมในปริมาณที่พอเหมาะในแต่ละช่วงการปั่น อาหารที่ควรกินก่อนปั่นนั้นจำเป็นที่จะต้องให้พลังงานแก่ร่างกาย คือพวกแป้งหรือน้ำตาล ซึ่งจะทำให้ปั่นได้นานขึ้นและป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ ในช่วงระหว่างการปั่นควรตุนอาหารประเภทแป้งที่ให้พลังงานได้เร็วติดตัวไว้ หากต้องปั่นระยะไกลเป็นเวลาเกิน 2 ชั่วโมงขึ้นไปอาจเป็นพวกผลไม้อบแห้งที่ไม่เน่าเสียเมื่ออยู่ในอากาศร้อน รวมทั้งควรดื่มน้ำเป็นระยะเพื่อให้ร่างกายไม่ขาดน้ำอีกด้วย ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการกินอาหารหลังปั่นคือช่วง 30 นาทีถึง 4 ชั่วโมงหลังคูลดาวน์แล้ว ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายจะแปลงคาร์โบไฮเดรตเป็นไกลโคเจนหรือพลังงานสำรองในร่างกาย รวมทั้งควรกินโปรตีนเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และดื่มน้ำเพื่อชดเชยส่วนที่เสียไป ไม่ควรดื่มนมแทนน้ำเพราะจะดูดซึมได้ยาก
ตอนนี้เราก็มาถึงสวนลมมณีนาถเป็นสวนที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาชอบมาออกกำลังกายกันที่นี่เพราะว่าที่นี่มีความร่มรื่นมาอย่างมากแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองย่านเมืองเก่าผมก็อยากจะมาออกกำลังกายด้วยแหละเลย จอดจักรยานแล้วแวะพักที่นี่อยากจะดูซิว่าที่นี่มันดีกว่าฟิตเนสยังไงหรือว่ามีความแตกต่างกับฟิตเนสยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างหลังเรามีอะไรกันบ้าง
สวนรมณีนาถ เป็นสวนสาธารณะที่สร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในวโรกาสที่มีพระชนมายุ 60 พรรษา เมื่อปีพุทธศักราช 2535 และได้รับพระราชทานนามว่า รมณีนาถ ซึ่งมีความหมายว่า นางผู้เป็นที่พึ่ง เนื่องจากสวนรมณีนาถตั้งอยู่บริเวณเรือนจำเดิม จึงนิยมเรียกว่าคุกเก่าด้วย ภายในสวนรมณีนาถมีทั้งสวนสุขภาพ ประติมากรรมสังสำริด และพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์ โดยมีเนื้อที่ทั้งหมดเกือบ 30 ไร่
อยากจะบอกว่าที่เนี่ยฮะมีทุกอย่างที่ฟิตเนสมี แม้แต่ฟิตเนสไม่มีก็มีฮะอย่างเช่นนี้เป็นต้นฮะผมไม่รู้มันคืออะไร แต่มันก็ทำให้ร่างกายของผมมีความกระชับมากยิ่งขึ้น สักพักเริ่มเหนื่อย เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อกันฮะ และอันนี้ฮะเป็นเครื่องออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยทำให้แขนหน้าแขนของเราและต้นแขนของเราฟิตขึ้นนะฮะยังไงเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันฮะ ตามจริงมันต้องขึ้นนี้ก่อนฮะแล้วก็ยก ยกขอนไม้ฝึกกำลังแขน และไหล่โดยยกขอนไม้ขึ้นเหนือหัวศีรษะ โอเคครับพอแค่นี้ก่อนฮะ เหนื่อยใช้ได้เดี๋ยวเราต้องเอาแรงไปปั่นจักรยานไปที่อื่นกันอีกไปฮะ เขาเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ครับมันคล้ายๆตะกร้อครับแต่มันเหมือนลูกดิ่งอะฮะแต่เขาเอามาเตะกัน ตามจริงอยากแจมนะแต่กลัวเขาโดนเขาไล่ออกมา เก็บลูกให้เขาครับ ครับ ขอบคุณครับ ถ้าดูจากการละเล่นของเขาแล้วเขาอยากจะให้ไปถ่ายหน้าเขาเลยฮะ แบบซีเรียสสุดๆ
เริ่มแรกที่ผมมาที่นี่ครั้งแรก ผมมาเพื่อออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง อุปกรณ์มีทั้งเพาะกาย มีลำดาบ มีลำพัด มีการวิ่งจ็อกกิ้ง มีตีแบด มีเตะบอล คอคนเราสุขภาพร่างกายแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บหาหมอก็จะน้อยลง อยากให้มีสวนสาธารณะแบบนี้ที่มีความสมบูรณ์ มี area มีความร่มรื่น มีอะไรอุปกรณ์อำนวยความสะดวกหลายๆอย่างเพื่อคนที่จะมาเนี่ยได้ใช้ประโยชน์เต็มที่
ก็สวนนี้ฮะก็มีความร่มรื่นไม่ต่างจากสวนอื่นไม่ต่างจากสวนลุมไม่ต่างจากสวน ใต้สะพานพระราม3เขามีเหมือนการรวมตัวกันในตอนเช้าของคุณลุงคุณป้า ที่รู้จักกันหมดเลยเดินไปไหนเขาก็ทักทายเราเหมาะกับการเป็นที่พักเหนื่อยมันไม่ได้แบ่งแยกนะฮะว่ามีแต่คุณลุงคุณป้าแล้วเราจะมาไม่ได้เราก็มาได้เพราะว่าคุณลุงคุณป้าที่นี่ถึงแม้เขาจะไม่รู้จักเราเขาก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำยินดีที่จะให้ความ take care กับเราในทุกๆเมื่อที่เรามาความรู้สึกของผมคือผมอยากจะให้สวนที่เนี่ยฮะมีอีกหลายๆที่ อาจจะไม่ใช่สวนรมณีนาถก็ได้ แต่อยากให้สวนทุกสวนที่อยู่ในกรุงเทพที่อยู่ในเมืองไทยมีแบบนี้ ไม่ใช่แค่ความร่มรื่นแต่มีการแบ่งปัน มีน้ำใจมีอัธยาศัยที่ดีเนี่ยฮะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ คนไทยขาดไม่ได้เลยยังไงเดี๋ยวเราขอนั่งพักกันก่อนแล้วกันนะฮะยังไงก่อนที่เราจะ ไปปั่นกันต่อแป๊บหนึ่ง ครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าถนนบำรุงเมืองครับถนนเส้นนี้จะเป็นถนนที่ขายเครื่องสังฆภัณฑ์และเช่าพระพุทธรูปทั้งองค์ใหญ่และองค์เล็กนะครับเพื่อไปทำกิจกรรมทางศาสนาและอาจจะเช่าซื้อไปไว้ที่บ้านก็ได้ ก็ถ้าใครสนใจสามารถมาที่นี่ได้เลยครับถนนบำรุงเมืองอยู่ตรงข้ามเสาชิงช้านี่เองครับ ครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในวัดสุทัศน์นะครับ วัดสุทัศน์ก็คือจะอยู่ติดกับเสาชิงช้า แล้วก็วัดสุทัศน์เนี่ยจะเป็นวัดเขาเรียกว่าเป็นวัดอารามหลวงเป็นวัดใหญ่ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียง ในกรุงเทพเป็นอย่างมาก ตอนที่ผมอยู่ข้างนอกเนี่ยมันก็ ข้างนอกวัดสุทัศน์ก็จะเป็นย่านเขาเรียกว่าเป็นย่านธุรกิจอะนะ ก็จะมีรถผ่านไปผ่านมาแล้วก็ วุ่นวายจอแจแออัด แต่พอเมื่อเราได้เข้ามาในวัดสุทัศน์เนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่ว่าร่มรื่นสงบ ถ้าจากที่เราได้เห็นภาพบรรยากาศทั้งหมดเนี่ย ก็จะเป็นภาพของคนที่เข้ามานั่งสมาธิเพื่อหลบความวุ่นวายในเมือง เข้ามาเดินเล่นหรือแม้แต่ เดินเข้ามาถ่ายรูป ก็ได้รับความสงบ ไปในอีกรูปแบบหนึ่งท่ามกลางกรุงเทพที่มีแต่ความจอแจฮะ เป็นอีกวัดหนึ่งครับที่ใครผ่านมาแถวนี้ ก็ควรที่จะแวะเข้ามาสักการะ หรือไม่ก็เข้ามาพักสงบจิตใจก็ดีครับ แต่ก่อนจะจากกันไปครับเรามารู้เรื่องสุขภาพดีๆกัน กับช่วง สุขสร้างได้บายบีม ครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ
โรคกระเพาะอาหารหมายถึงภาวะที่มีแผลเยื่อบุกระเพาะและลำไส้ถูกทำลาย ถึงแม้จะเรียกว่าโรคกระเพาะ แต่จริงๆแล้วโรคนี้ยังหมายถึงโรคแผลที่ลำไส้เล็ก และโรคลำไส้เล็กอักเสบอีกด้วย เชื่อกันว่าสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากมีกรดและน้ำย่อยในกระเพาะอาหารมากเกินไป จนทำลายเยื่อบุกระเพาะอาหาร ผู้ที่เป็นโรคนี้มักมีอาการปวดท้องเป็นๆหายๆเรื้อรังตรงบริเวณกลางยอดอกหรือใต้ลิ้นปี่ จุกเสียด แน่นท้อง หรือปวดสัมพันธ์กับอาหาร เช่น ปวดเวลาหิวหรือท้องว่าง เมื่อกินอาหารหรือนมจะหายปวด
คุณปลาเป็นกรดไหลย้อนมา10 ปี
เป็นเมื่อ10 ปีที่แล้ว แล้วก็ได้รู้จักบิมเนี่ยตอนปี53
ตอนเริ่มต้นแรกๆที่เป็นคืออาการเป็นยังไงบ้างครับ
อาการนี่จะท้องอืดแล้วก็จุกเสียดหน้าอก แล้วก็เหมือนจุกที่คอ แล้วก็แสบร้อนที่หน้าอก
หน้าอก
ค่ะเป็นแทบทั้งวันเลยบางทีเราทานอาหารเกี่ยวพวกเปรี้ยวหวานมันเค็มมากไป มันก็จะทำให้เราท้องอืดทั้งวันนะคะก็มีลมมีแก๊สมีอะไรนะคะ
มีแก๊ส อ่า
กลางคืนนี่เวลานอนบางครั้งก็รู้สึกว่าชาไปทั้งแขนชาจนตื่นแล้วก็บางทีก็แสบหน้าอกจนจี๊ดขึ้นมาจนรู้สึกเราตกใจตื่น
อืม นะฮะตอนนั้นคุณหมอให้ทำอะไรต่อ
ให้ลดเกี่ยวพวกอาหารของทอดของเปรี้ยวหวานมันเค็มทุกอย่างที่จัดห้ามทานหมดเลยแล้วก็ไม่ให้ทานก่อนนอนให้ทานครั้งละน้อยๆแต่ทานบ่อยครั้ง
ของเปรี้ยวหวาน ให้ อืม งั้นก็แสดงว่าปกติคุณปลาเนี่ยทุกคืนจะต้องมีลุกขึ้นมาอย่างน้อย
ใช่หรือไม่ก็ต้องทำเอาหมอนเนี่ยเรียงกันแล้วนั่งหลับเผลอๆปุ๊บนอนหลับปุ๊บก็จะเป็นทันทีจึ๊ดดึงขึ้นมาก็ต้องรีบลุกขึ้นมานั่งพิงหมอนแล้วก็หลับ
อืม ครับครับ
เอ๊ะพอดีแฟนบอกเนี่ยลองไปปรึกษาดูซิก็เลยลองโทรเข้ามาแล้วลองทานคืนแรกเช้าก็รู้สึกโอเคเลยค่ะก็คือตื่นขึ้นมารู้สึกว่าเมื่อคืนนี้เราได้หลับสนิทแล้วก็ไม่มีอาการทางด้านแสบร้อนจี๊ดตื่นขึ้นมารู้สึกสดชื่นค่ะ
อืม คืนแรกที่ทาน
2 เม็ดก่อนนอน
2 เม็ดก่อนนอน
ค่ะตื่นเช้ามารู้สึกสมองโล่งสบายปลอดโปร่งไปทำงานสบาย
โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลมาจากการใช้ข้อทำงานมากเกินไป อาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้า หรือปวดมากเวลาใช้งาน กดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบ มีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหว เหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกัน
มีปัญหาของขั้นแรกก็คือหัวเข่า
ครับ
เริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ ยกขาก็แกลบ
ครับ
แกลบ ใช่ไหมฮะยิ่งวันมันก็ยิ่งหนักขึ้น
อืม อืม
ฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมหนักกว่านั้นเนี่ยนะ ผมเข้าห้องน้ำนะ
ครับ
อาบน้ำเสร็จต้องใส่กางเกงชั้นในใช่ไหม ภรรยาผมทำราวสแตนเลสเหมือนคนพิการน่ะ
ครับ อืม
ต้องจับทีละข้าง ใส่ทีละข้าง ใส่ทีละข้างปั๊บมาใส่กางเกงขายาว มันลำบากมากอะ
ครับ
ตัดสินใจไป ที่โรงพยาบาล เช็ค
ครับ
จะผ่าละ
ครับ
ข้างละ 185,000
ข้างละ
ข้างละตัดสินใจแล้วเอา
เอานี่คือ
ตัดผ่าตัดเนี่ยผมมาเมื่อวันที่16 เดือนที่แล้วผมซื้อไปเลย
อื
กลับบ้านใครอยากหายแบบผมนะ444ไม่ใช่หวยนะ
ม สี่สี่สี่
ไม่ใช่ใบหวย
มื้อละ
ฮะ444 3 มื้อ
สามมื้อ
แล้วเวลาผมนั่งอย่างนี้นะ จะไขว่ห้างคุณลองไขว่ห้างดิ
ครับ
คุณยกขาไขว่ห้างดิ
อ่าฮะ
ใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้
ครับโทษนะครับ <laughs>
มันอย่างนี้แล้วอยู่นี้ผมสบายนะ ผมสบาย
โอ้
อย่างนี้ผมสบายครับดรผมขอบคุณดรนะ
Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ วันนี้คุณบิมแล้วหรือยัง
ทั้งอิ่มทั้งสนุกกันมาทั้งวัน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในรายการขี่เสือเที่ยวกับผม เอ็ดกฤษดาชัยวริทิพย์สวัสดีครับ